สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเป็นแค่สถิตินะครับเป็นแค่แนวทางความน่าจะเป็นของสูตรนะครับผมซึ่งเราจะใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการคำนวณเพื่อที่จะหาตัวเลขเด่นนะครับสูตรที่ใช้นะครับสูตรที่ใช้นะครับเป็นเลขดับนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นหลักหน่วยล่างเป็นสถิติดับสนิทหลักหน่วยล่างนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับก็ คือผมจะ ผมเพิ่มเติมสูตรนะครับตอนแรกผมเขียน ได้ประมาณนี้นะครับผมว่าจะนำเสนอสูตรประมาณนี้นะครับ แต่คิดไปคิดมาผมขอเพิ่ม เพิ่มสูตรดับที่หลุดหนึ่งครั้งนะครับผมที่หลุดหนึ่งครั้งมาด้วยนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นนะครับฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกสูตรนี้จะเป็นสูตรที่ดับสนิทนะฝั่งที่ผมเขียนกั้นไว้เนี่ย นะครับฝั่งนี้จะเป็นเลขดับสนิทนะครับก็คือยังไม่เคยหลุดนะครับสี่สิบห้างวดสถิติตั้งต้นสิบหกมีนาปีหกสองนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับนับจากตรงนี้นะครับนับจากตรงนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ก็เพิ่มมาสี่สูตรนะครับก็คือสี่สูตรสี่ตัวเลขนะครับก็ ที่หลุดหนึ่งครั้งนะที่หลุดหนึ่งครั้งนะครับจากสถิติที่ ยังไม่เคยหลุดนะครับก็ผมขออนุญาตนะครับตอนแรกผมนำเสนอนะครับประมาณเท่านี้ ทีนี้ผมว่าเออมันน้อยเกินไปนะครับก็ขอเพิ่มนะครับก็ขออภัยนะครับอาจจะดูงงๆหน่อยนะอาจจะดูงงๆหน่อยเออทำไมอะไรเงี้ย ดูงงนะครับผม ซึ่งนะครับผมนำเสนอในส่วนของที่หลุดหนึ่งครั้งด้วยนะสิบอ่า หลุดหนึ่งครั้งด้วยก็คือ จากสี่สิบ สี่สิบห้างวดหลุดหนึ่งครั้งก็ ก็ถือว่า พอใช้ได้อยู่นะนะครับเพราะว่าสถิติตั้งต้นมันสิบหก สิบหกมีนาปีหกสองนะครับจนถึงตอนนี้ก็ ปีหกสี่แล้วนะครับก็สี่สิบห้างวดนะครับผิดหนึ่งงวดก็เหลือสี่สิบสี่งวดนะครับ ซึ่งว่าถือว่าเยอะสำหรับผมนะนะครับก็ แต่มันยังไม่เยอะนะครับก็น่าจะประมาณหนึ่งร้อยขึ้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับก็ นำเสนอเพียง นะครับเท่านี้นะครับ ก็สถิติผมทำได้ นะครับเบื้องต้นเท่านี้นะครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม หรือว่าจะให้ดูดูในส่วนของ เอ่อ ที่หลุดหรือเปล่านะครับผม นะครับก็อย่างอย่างเคยนะครับผมที่ผมมาร์กไว้ก็คือยังไม่เคยหลุดนะ สถิติที่บอกไว้นะครับสิบหกมีนาปีหกสองนะส่วนนะครับที่ mark ไว้นะครับที่หลุดหนึ่งครั้งผมก็จะเขียน mark ไว้ว่าหนึ่งครั้งนะครับหลุดหนึ่งครั้งนะ จากทั้งหมดสี่สิบห้างวดเนี่ยเห็นไหมหลุดหนึ่งครั้งนะครับผมในส่วนของหน่วยล่างนะครับผม ก็มาเริ่มกันเลยนะครับเข้าเรื่องไปเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าผมอธิบายไปแล้วว่าสูตรนี้ผมใช้จริงนะครับผมไม่ได้เขียน มโนนะครับผมจดสถิติไว้นะผมจดสถิติไว้แล้วก็มาเทียบเทียบตั้งแต่ปีหกสองลงมาเลยว่าสูตรนี้มันหลุดกี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งนะครับสามารถใช้นำมาใช้ได้อีกไหมมันนำมาใช้เพิ่มเติมไหม ถ้า ใช้ไม่ได้ก็ไม่เอามานะครับไม่เอามาในส่วนของอ่าเป็นสถิติตรงนี้แต่นำ ไปวิเคราะห์ในส่วนของอ่าสูตรรวมหมายถึงว่าสูตรทั้งหมดโดยรวมว่า ตัวเลขนี้สูตรนี้ได้ตัวเลขอะไรแล้วนำมาตัดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นะครับผมนำเสนอคนละแบบนะครับหมายถึงว่า สูตรดับสนิทก็นำเสนอแบบหนึ่งสูตรที่เคยดับ หนึ่งถึงสอง ครั้ง สาม ครั้งก็นำไปเสนอในรูปแบบของการตัดทิ้งนะครับ นะครับตัดทิ้งนะครับสูตรไหนที่เลขดับเยอะก็ตัดทิ้งเลขนั้นนะครับโอเค นะครับก็ขออภัยด้วยนะ นะครับสูตรหนึ่งสิงหานะครับผมนะครับ เจ็ด สาม หก เจ็ด สาม เก้า หก หนึ่ง แปด หกนะครับอันนี้เป็นเลขดับนะอันนี้เป็นเลขดับนะครับ เป็นเลขดับนะครับเด่นก็จะ มีอ่าศูนย์ สอง สี่ ห้านะครับเด่นก็จะเป็นศูนย์ สอง สี่ ห้านะครับสังเกตนะครับ ศูนย์ไม่มีก็จะเป็นเลขเด่นนะครับเราจะคัดเลขดับก่อนนะแล้วก็จะ เราจะได้เลขดับก่อนแล้วจะมาคัดเลขเด่นนะครับก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ ห้านะครับก็เข้าที่เลขสองนะนะครับศูนย์ สอง สี่ ห้าเข้าที่เลขสองนะครับ เข้าที่เลขสองนะครับ และก็สิบหกสิงหานะครับศูนย์ หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า เก้า ศูนย์นะครับผมก็จะได้เลขเด่นประมาณสามตัวก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่งนะครับหนึ่ง สอง แปดนะครับ ดูดีๆนะครับหนึ่ง สอง แปดเข้าที่เลขแปดนะครับผมเข้าที่เลขแปด วันที่หนึ่งกันยานะครับผม เก้า เก้า หก หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับผม นะครับเด่นก็จะประมาณสี่ตัวนะครับก็จะเป็นเลขสี่เลขห้านะครับเลขเจ็ดเลขแปดนะครับผมสี่ ห้า เจ็ด แปดนะครับเข้าที่เลขแปดนะครับผม หนึ่งอ่าสิบหกกันยาครับผม สิบหกกันยา นะครับก็ ก็จะเป็นสอง หนึ่ง แปด ห้า สี่ ห้า สี่ สอง หนึ่ง แปด ห้า สี่ ห้า สี่ แล้วก็ศูนย์ เก้า หกนะครับอันนี้คือกลุ่มเลขดับนะครับผม กลุ่มเลขดับก็จะได้เลขเด่นน่าจะสองตัวหรือเปล่านะครับสามและเจ็ดนะครับสามและเจ็ดนี่แปดอยู่นี่เก้าอยู่นี่เหลือเจ็ดนะครับสามและเจ็ดนะครับเหลือสองตัวก็เข้าที่เลขเจ็ดนะครับ เข้าที่เลขเจ็ดนะครับผม เอ่อและก็วันที่หนึ่งตุลานะครับผม หนึ่งตุลา หนึ่งตุลาก็จะเป็นสอง สอง หก ห้า สี่ หนึ่ง สี่ สอง สอง หก ห้า สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด แปดนะครับผม ก็จะได้อ่า สาม เจ็ด เก้านะครับผมสาม เจ็ด เก้านะครับผม สาม เจ็ด เก้า ก็เข้าที่เลขเก้านะครับผมเข้าที่เลขเก้านะครับผม เข้าที่เลขเก้านะครับผมสาม เจ็ด เก้านะครับเข้าที่เลขเก้านะครับแล้วก็วันที่สิบหกตุลานะครับผมสิบหกตุลา นะครับ สิบหกตุลาก็จะเป็นเจ็ด สาม สอง ศูน หนึ่งหกสอง เจ็ดสามสองศูนย์หนึ่งหกสอง แล้วก็สองเก้าสี่นะครับ นะครับในส่วนของเลขดับนะ ในส่วนของเลขดับนะครับผม เลขเด่นน่าจะประมาณสองตัวนะเดี๋ยวผมดูก่อนนะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เลขเด่นน่าจะเป็นห้าและแปดนะเพราะว่านี่เก้านี่เจ็ดนะครับห้าและแปดนะครับผมห้าและแปดก็เข้าที่เลขแปดนะครับผมเข้าที่เลขแปดนะครับ นะครับก็ย้ำอีกครั้งนะครับสูตรทุกสูตรนะครับมีโอกาสหลุดนะครับผม นะครับก็นำเสนอในส่วนของสถิติที่มันหลุดน้อยครั้งนะครับหรือว่ายังไม่เคยหลุดนะครับผมวันที่ หนึ่งพฤศจิกนะครับผมหนึ่งพฤศจิกก็จะเป็น หกแปดแปด เก้าสองสามสี่ หกแปดแปด เก้าสองสามสี่นะครับแล้วก็สามห้าหกนะ ก็จะได้เลขเด่น ศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับ ศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับเลขหนึ่งเลขศูนย์เลขเจ็ดอันนี้แปดเก้านะครับอันนี้หก ศูนย์หนึ่งเจ็ดเข้าที่เลขศูนย์นะครับเข้าที่เลขศูนย์นะอันนี้เลขเด่นมีสามตัวนะครับ วันที่สิบหกนะครับ สิบหกพฤศจิกายนสามเก้าแปด หนึ่งห้าสี่แปด สามเก้าแปด หนึ่งห้าสี่แปดและเก้าศูนย์สี่นะครับอันนี้คือกลุ่มเลขดับนะครับผมกลุ่มเลขดับนะครับก็เด่นก็จะเป็น หนึ่ง สอง สองหกนะครับสองหกและเจ็ดหรือเปล่าสองหกและเจ็ดครับผมสองหกและเจ็ดก็เข้าที่เลขหกนะครับผม นะครับเลขเด่นมีสามตัวสองหกเจ็ดเข้าที่เลขหก หนึ่งธันวานะครับผม ศูนย์ สอง แปด แปด สาม ศูนย์ หก ศูนย์ สอง แปด แปด สาม ศูนย์ หกแล้วก็แปด หก ศูนย์นะครับผม ก็เลขเด่นน่าจะ เลขเด่นน่าจะเยอะเหมือนกันนะครับผม หนึ่ง สี่ ห้าหรือเปล่าหนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด เก้านะครับผมหนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด เก้านะครับ วันนี้เลขเด่นเยอะนะครับหนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด เก้าเข้าที่เลขสี่นะครับผมเยอะเหมือนกัน วันที่สิบหกธันวานะครับผมหก แปด สี่ สาม สอง ห้า ห้า หก แปด สี่ สาม สอง ห้า ห้าแล้วก็เจ็ด เก้า สองนะครับผม ก็จะได้เลขเด่นวันที่สิบหกนะศูนย์และหนึ่งหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ ศูนย์ หนึ่งนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ่าศูนย์ หนึ่งนะครับผมศูนย์ หนึ่งนะครับมีสองตัวเลขเด่นแล้วก็เข้าที่เลขศูนย์โอเค นะครับเข้าที่เลขศูนย์นะครับ วันที่สามสิบธันวานะครับผมสามสิบธันวาก็จะเป็น ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ เลขเด่นน่าจะเยอะนะครับเพราะว่าได้เลขที่มันซ้ำกันนะครับสูตรคัดออกมาได้เลขเด่นซ้ำกัน เลขดับซ้ำกันก็จะเป็นห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ สองเอ้ย ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ก็จะได้หนึ่ง หนึ่ง สาม หก เจ็ด เก้านะครับผมหนึ่ง สาม หก เจ็ด เก้านะครับห้าตัวเลยเข้าที่เลขเก้านะครับผม นะครับวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสี่นะครับผมหก เก้า หก สาม สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง แปด หก เก้า หก สาม สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง แปดอันนี้กลุ่มเลขดับนะครับผมกลุ่มเลขดับน่าจะได้เลขเด่นสี่ ห้า เจ็ดหรือเปล่านะครับสี่นะครับเพราะว่าหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า สี่ ห้า เจ็ด นะครับ สี่ ห้า เจ็ด ก็เข้าที่เลขห้านะครับผม วันที่หนึ่งกุมภานะครับผม เก้า แปด สี่ ห้า สอง แปด สี่ เจ็ด เก้า สี่ นะครับหลุดแล้วครับเนี่ย เก้า แปด สี่ ห้า สอง แปด สี่ เจ็ด เก้า สี่ นะครับ หาเลขเด่นคร่าวๆก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สาม หกนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สาม หกแน่นอนนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สาม หกนะครับกลับกลายเป็นว่าเลขสูตรนี้หลุดหนึ่งครั้งแล้วนะครับผมหลุดหนึ่งครั้งนะครับสูตรนี้ก็ผิดนะครับผมผิดนะครับผิดสูตรนี้นะครับผมโอเคนะครับ วันที่สิบหกกุมภานะครับผม สิบหกกุมภาก็จะเป็น เจ็ด สาม ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์นะครับ เจ็ด สาม ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์นะครับก็จะได้หนึ่ง ห้า หก แปด เก้านะครับผมเพราะว่ามันซ้ำกันนะครับ เนี่ยเลขมันซ้ำกันเนี่ยเลขศูนย์ นะครับก็จะได้หนึ่ง ห้า หก แปด เก้านะครับผมก็เข้าที่เลขเก้านะครับหนึ่ง ห้า หก แปด เก้าแล้วก็มาดูหนึ่งมีนาหกสี่นะครับผม เจ็ด สอง สอง หก ศูนย์ ศูนย์อ่ะ เจ็ด สอง สอง หก ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สี่นะครับผม ก็สูตรนี้ดับนะครับดับไปแล้วนะครับผมก็จะ หนึ่ง ห้า หก แปด เก้านะครับหนึ่ง ห้า หก แปด เก้านะครับ แต่สูตรนี้ดับนะครับ เอ้ยหลุดหลุดหลุดขอโทษครับหลุดนะครับ อ่าสำหรับ ในส่วนของ อ่าสิบหกมีนาหกสี่นะครับเดี๋ยวค่อยอธิบายนะ แปด สี่ หก สอง สอง เก้า เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ แปด สี่ หก สอง สอง เก้า เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์นะครับผมก็ เหลือ ศูนย์ หนึ่งเด่น สองดับ สาม สี่ ห้าเด่น หก เจ็ด แปด เก้าโอเคเหลือหนึ่งและห้าเป็นเลขเด่นในส่วนของหน่วยล่างนะครับเป็นส่วนในส่วนของหลักหน่วยล่างนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอธิบายนิดนึงนะครับผม สำหรับ เลขที่หลุดนะครับสังเกตไหมครับผม ออย่างที่บอกนะครับมันไม่มันไม่หลุดแบบว่าติดกันอย่างนี้นะครับ สูตรที่เคยดับสนิทนะครับมันไม่หลุด นะครับ สถิติตั้งต้นนะครับผมว่าน่าจะยาวนานเหมือนกันนะหลุดแค่ครั้งนะครับผม นะครับเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่หลุดเลยนะครับก็ กำลังกำลังหาอยู่นะครับหมายถึงว่าผมใช้สถิติตั้งต้นยังน้อยอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะหาว่ามันจะถึงร้อยไหมมันจะเหลือสูตรดับกี่สูตรที่ยังแบบว่ายังไม่เคยหลุดนะครับแต่เดี๋ยวอธิบายตรงนี้ก่อนนะครับวันเนี่ย สูตรที่เคยดับสนิทแบบว่า มันยังไม่เคยหลุดแล้วมามาหลุดหนึ่งครั้งอย่างนี้เนี่ย มัน ผมทำสถิติไว้มันไม่หลุดแบบว่าติดกันแบบนี้มันไม่หลุดติดกันแบบนี้นะครับ มันจะอาจจะกระโดดมาแบบนี้นะครับผมนะครับก็โอเคนะครับผม อธิบายนะครับแนแนวทางเป็นแบบนี้นะครับก็ได้เลขเด่นหนึ่งและห้านะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ